สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมตัวนี้กันค่ะ เรียกโมเสอิก ถ้าตัดออกมานะคะ ใครหลายๆคนคงได้ทาน คงเคยทาน ตามร้านเบเกอรี่ทั่วๆไปนะคะ แต่ใครจะรู้ว่ามันทำง่ายมาก ถึงมากที่สุด ไม่จำเป็นต้องใช้เตาอบนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์มากมายเลยค่ะ มีแต่ว่าของที่มีในบ้านเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวดูนะเป็นยังไง เลิศหรูดูดีมีชาติตระกูลไปซื้อกินทำไมชิ้นตั้งหลายร้อย ทำเองก็ได้ก้อนเบลอเบล่า นี่ ขนมตัวนี้นะคะ ลูกมีนาชอบทานมาก มีหลายเทคนิคค่ะ แต่วันนี้มีนามาสอนเทคนิคที่ง่ายที่สุดในโลก และทำแค่ห้านาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ออกมาเป็นขนมอร่อยอร่อยสวยๆทุกคนได้ทาน ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ มีนาไม่ดึงทุกคนไว้แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะละลายเนย ตักไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ แบบมีนาเป็นเนยจืดนะคะ หรือใครจะใช้เนยเค็มก็ได้ เดี๋ยวเราจะละลาย ละลาย ละลาย ตั้งไฟละลายเนยมีนาจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวบิสกิตตัวนี้ ใครจะใช้เป็นแครกเกอร์หรือคุกกี้ อะไรก็ได้ ขนมปังปี๊บอะค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องเอาไส้ออกนะ ใช้ประมาณ หนึ่งแพ็คครึ่ง หนึ่งแพ็คเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัม ข้างในตัวเนี้ยมีนาก็จะมีตัวที่ลูกกินเหลืออยู่นิดหน่อย มีนาใช้แพ็คครึ่งนะ หนึ่งแพ็คประมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ คือมันจะเหลื่อมล้ำกันนั่นแหละใช้เป็นแครกเกอร์ คุกกี้ ที่เรากินเหลือ กินเหลือที่ลูกกินเหลือ กินไม่หมดเนี่ยแหละค่ะ เอามาทำได้หมด หนึ่งแพ็คครึ่ง หรือว่าจะเติมมากกว่านี้ก็ได้ คือมันต้องดูเนื้อ เนื้อเป็นหลัก อืม ง่ายยังไง <laughs> ง่ายถึงง่ายที่สุดค่ะ ก็คือเราก็หักตัวบิสกิตเนี่ยแหละค่ะ ถ้าใครไม่อยากหักนะคะ เอาเข้าเครื่องปั่น ปั่นแบบว่าเขาเรียกว่า เอิ่ม ปั่นแค่พอหยาบๆอ่ะ เนื้อโมเสอิกเนี่ยนะคะ ใครอยากให้เห็นแบบเป็นรอยขาวๆ ตัดออกมาแล้วสวยๆ ก็หักให้มันใหญ่หน่อย แต่ว่าถ้าใครแบบว่า อุ๊ยไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากให้มันเห็นอ่ะ ก็ปั่นให้มันละเอียดหน่อย เนี่ยแหละค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราชอบรสชาติแบบไหนเท่านั้นเอง อ่ะ เราก็หัก ตัวนี้ลูกชายมีนาชอบกินมากเลยนะ คนตุรกีเขามีหลายสูตรนะคะ บางสูตรเอานมไปต้มก่อนกับผงโกโก้ บางสูตรไม่ต้องต้มก็ได้ค่ะ วันนี้มีนาจะลองแบบไม่ต้มนะคะ ใครจะเอาผงโกโก้ น้ำตาลนะคะ แล้วก็นมเอาไปต้มก่อนก็ได้ให้พอร้อน แต่มีนาไม่ต้มแหละ มีนาอยากลองอันที่ไม่ต้มนี่แหละเนี่ยค่ะ ใช้มือบี้ มีนาล้างมือแล้วนะคะ ของพวกนี้มันต้องบอกเลยมันต้องใช้มือทำอ่ะ ถอดแหวนก่อน เดี๋ยวโดน เอฟ ซี ว่าเอา <laughs> เดี๋ยวโดน เอฟ ซี ว่าเอาว่า ช็อกโกแลตไปติดในแหวน อ่ะ มีนาหักแค่นี้แหละ มีนาชอบแค่นี้แหละ มีนาอยากให้ตัดออกมาแล้วแบบว่า เป็นแบบว่าเป็นรอยสวยๆ เนยละลายเมื่อกี้อะค่ะ เนยละลายเมื่อกี้ที่เราละลายอะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราจะ นี่มันก็จะวุ่นวายนิดนึง ไม่เคยเตรียมอะไร เป็นผู้หญิงที่ไม่เคยเตรียม เคยเตรียมแล้วค่ะ คือแบบเป็นถ้วยๆ เอฟ ซี ไม่ชอบ เอฟ ซี บอกมันไม่เรียวค่ะพี่หนูไม่ชอบ ผงโกโก้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะพูนๆนะ เห็นไหมว่าตักพูนๆแบบนี้ ใส่ไป น้ำตาลไอซิ่งค่ะ น้ำตาลป่น น้ำตาลไอซิ่ง คือว่าใครชอบหวานใส่ไปครึ่งถ้วยตวง ใครไม่ชอบหวานนะคะ มีนาไม่ชอบหวาน เพราะว่าตัวแครกเกอร์ของมีนาเนี่ยมีความหวานอยู่แล้ว มีนาจะใส่ไปเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง ตัวแครกเกอร์ของมีนาก็มีความหวานอยู่แล้วนะ แครกเกอร์ใครเค็มนะคะ ใครแบบว่าชอบรสคงรสเค็มก็ไม่ว่ากัน คลุกให้เข้ากันก่อน คลุกก่อน เดี๋ยวเราจะใส่นมค่ะ ใส่นมก็เจ็ด เรียบร้อย ใครจะรู้ว่าโมเสกทำง่ายมากถูกปะ ทำง่าย ข้างในเนี่ยค่ะ ใครอยากให้มีความเลิศหรูดูดีมีชาติตระกูลนะคะ ใส่ถั่วที่มีชาติตระกูลลงไปค่ะ เช่นถั่วพิสตาชิโอนะคะ ถั่วอ่า ถั่วอะไรนะ ถั่วแมคคาเดเมีย เพื่อเพิ่มรสชาติข้างในของเขาอ่ะ เราสามารถใช้แครกเกอร์รสอะไรก็ได้ค่ะ รสอะไรก็ได้นะ ใครมีฐานะหน่อยสามารถใช้โอริโอได้นะคะ แต่เอาครีมออก นมค่ะ นมธรรมดานี่แหละ ใครจะต้มก่อนให้อุ่นๆก็ได้ มีนาใช้นมอุณหภูมิห้องนะคะ หนึ่งถ้วยตวง เทใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอไม่พอเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ถ้าแบบว่าเขายังไม่ค่อยเหลวมากใช่ไหม มีนาก็จะเพิ่ม เพิ่มนมลงไปอีกเท่านั้นเอง เอานมผงโกโก้ผสมกันก่อน ก็ได้เหมือนกัน บางคนใช้มือนะ ใส่ถุงมือค่ะ แล้วก็ใช้มือเนี่ย ขยำขยำเลย ซึ่งอันนั้นอะเป็นอะไรที่ดีมาก มีนาบางแสงใช่ไหม ขอโทษนะคะ ซึ่งอันนั้นเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าทุกอนูของเขาเนี่ย มันจะพอดี ซึ่งมีนาไม่มีถุงมืออะ ได้อยู่นะ แค่นี้แหละพอ วางมันลงไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัดหน่อยนึง มีนาจะปูสักสองชั้นนะคะ เพราะว่า มันจะก้อนใหญ่ เดี๋ยวเราจะปูสักสองชั้น โคมีนาก็เล็กเล็ก นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าเสร็จแล้ว เราก็เอาอีตัวโมซาอิกเนี่ยแหละค่ะ เทลงไป นี่ของมีนายังมีแบบมีความเป็นแบบว่าเป็นก้อนๆอ่ะ ถ้าทุกคนเห็นนะนะ ซึ่งมีนาชอบแบบนี้ มันแบบพอตัดออกมานะ มันจะมีความเป็นสีขาวอ่ะ มันจะแบบมันจะดูดีอ่ะ เนี่ย เกลี่ยเขานิดนึง ใครอยากทำเป็นสี่เหลี่ยมทำ ใครอยากทำเป็นสามเหลี่ยมทำนะคะ แต่ว่ามีนาทำเป็นวงกลม ทำยังไงเป็นวงกลมก็แค่ ม้วนม้วนให้เขาเป็นวงกลมเท่านั้นเอง นี่ไง ม้วนนะคะ ม้วน เนี่ยค่ะ อัดเขาแบบเนี้ย ให้เขาเป็นวงกลมๆ เห็นไหม ม้วนแล้วก็อัด อยากได้เป็นกลมๆ เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ สองชั่วโมง พอเขาเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเอามาตัด สอง สาม สี่ ชั่วโมงได้หมดนะคะ มันอยู่ที่ความฉ่ำ มีนาเอาไปแค่ สองชั่วโมงก็พอ เดี๋ยวมาดูกันต่อ จะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ สองชั่วโมง แช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกัน เนี่ยเราใช้ถุงพลาสติกก็ได้ ตอนแรกมีนาใช้พลาสติกใช่ไหม พลาสติกมันแตก มีนาเลยเปลี่ยนเป็นถุงพลาสติกแทนค่ะ เนี่ยถุงพลาสติกยาวๆใช้ได้เหมือนกันค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะตกแต่งแบบไหนนะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ตัดให้ดู ยิ่งใส่ถั่วยิ่งดูดี บอกเลยเห็นไหมพอเราไม่ ไม่หักเขามาก ไม่หักเขามากเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นก้อนสวยงามแบบนี้ เราจะตัดให้เขามีความหนานิดนึงนะคะ นี่ตัดให้เขามีความหนานิดนึง เป็นไง ทำง่ายค่ะ อยู่บ้านก็ทำกินเองได้ ตัวโมซาอิกเนี่ยมันเล่นได้หลายแบบ เนี่ยนะคะ ตัวโมซาอิกมันเล่นได้หลายแบบ ก็คือเราสามารถจุ่มช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ แล้วก็ โรยถั่วใส่ถั่วอะไรเข้าไปข้างในก็ได้ เห็นไหมว่า เขาก็ มีความสวยอะ่ะ บอกเลยว่ามีความสวย เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้มีนาจะจุ่มเป็นช็อกโกแลตสีขาว ช็อกโกแลตเนี่ยแหละค่ะ เอาไปละลายค่ะ เอาไปละลายด้วยการตุ๋นนะคะ อร่อยดี เอาด้านนี้มาจุ่ม เนี่ย ก็จะได้เป็น แบบนี้ วิสกี้ เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยว ช่วยหยับ อยากให้ดูใกล้ๆนะคะแค่ใช้บิสกิตอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ บิสกิตนมและของที่มีในบ้านเราก็สามารถทำขนมอร่อยๆให้ลูกให้หลานที่บ้านทานได้เหมือนกันบอกเลยว่าอร่อยค่ะชิ้นเดียวไม่พอเดี๋ยวมินาชิมชิ้นนี้ให้ดู คือจุ่มช็อกโกแลตเนี่ยมันก็อร่อยอยู่แล้วสำหรับเด็กๆอะเนาะ มา อืม กัดไปข้างในนะคะรสชาติก็จะมีความหรูหราขึ้น อร่อย ชิ้นเดียวไม่พอเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะหาอะไรครอบไว้แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลย เป็นไงคะ ดูสวยงาม วิสกี้ก็ร้อง วิสกี้ ลองทำดูนะคะใช้ของที่มีในบ้านนะคะเอามาทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตจะเอามาผสมข้างในก็ได้รสชาติก็จะดูหรูหราขึ้นนะคะมันอยู่ที่ว่า เราอยากทำแบบไหนแต่ตัวนี้มีนารับรองเด็กๆชอบแน่นอนค่ะ ลองทำกันดูนะคะ